ไมล์แค่30,000โลครับ Nissan Almera 1.0 EL ครับ คันนี้รถปี 2024 นะครับ ปีล่าสุดเลยนะครับ ได้ล้อแม็กรัดยาง Bridgestone ด้วยนะครับ ยาง Bridgestone ปี 2024 เหมือนกันนะครับ push smart start เอ็นที่เรียบร้อยครับ คันนี้ด้านในเบาะผ้าใหม่ๆกิ๊บๆครับ ประวัติศูนย์ครับ มือเดียวจากป้ายแดงคู่มือต่างๆ อยู่ครบๆนะครับพวงมาลัย multifunction นี่ครับไมล์แค่30,000โลเท่านั้นนะครับ สภาพเดิมทุกจุดแล้วใหม่ทุกจุดนะครับ ไม่มีรอยบุ๋มรอยบุ๋มรอยรักยิ้มใดๆนะครับ ไม่เคยโดนอะไรมาเลยคันนี้นะครับน็อตเดิมทุกจุด ตัวรถเดิมทุกจุดนะครับ อย่างเดิมทุกคลิปครับ พาชมทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ เอาให้เหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะครับ ดูจบนะครับ ตัดสินใจซื้อได้แน่นอนครับผมห้ามพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ทุกคนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมต้าเพชรยนต์ครับที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้นะครับพามาชมนะ Nissan Almera 1.0 EL นะครับคันนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมอาจจะมีเสียงการก่อสร้างนะ เพราะว่าพอดีเรากำลังปรับปรุงพื้นที่อยู่นะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนเสียงก่อสร้างนิดนึง แต่ไม่เป็นไรครับ รายละเอียดตัวรถครบชัดเจนเหมือนเดิมทุกคลิปแน่นอนนะครับ พาชมทุกซอกทุกมุมทุกจุดนะครับ เหมือนกับคุณมาดูด้วยตัวเองที่บริษัทเพชรยนต์เหมือนเดิมทุกคลิปครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ด้านหน้านะสวยงามนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มนะครับ แก้มด้านข้างเนี่ยแนบชิดสนิทกันนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ แปลว่าคันเนี้ยไม่เคยโดนมาเลยนะครับ ไม่เคยชนแบบว่าฟุตบาทมาเลยนะครับ ไม่เคยเกี่ยวมาเลยนะแก้มด้านข้างสนิทกันหมดนะครับ ตัวฝากระโปรงเนี่ยไม่มีรอยสะเก็ดหินนะครับ ไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มนะครับคันนี้นะครับป้ายทะเบียนเป็นภูเก็ตนะ แต่ว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพนะครับ ทุกคันที่เข้ามาในบริษัทเพชรยนต์นะครับ ที่ไม่ใช่ทะเบียนกรุงเทพเราจะเปลี่ยนทะเบียนกรุงเทพให้หมดนะครับ ตัว Nissan Almera เนี่ยคุณผู้ชม ตัวเส้นสายตัวรถเขาชัดเจนนะครับ ด้านฝากระโปรงเนี่ยจะมีเส้นสายตัวรถเนี่ยสองเส้นนะครับ เป็นคู่นะครับ คู่ซ้ายคู่ขวานะครับ มันทำให้ดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะครับ ตัวสเกิร์ตหน้าเนี่ยก็มีเส้นสายตัวรถเหมือนกันนะครับโป่งซุ้มล้อครับ เส้นสายชัดเจนนะครับ ตัวรถเนี่ยเงาเงาคมคมๆสวยๆครับ เดี๋ยวมาดูล้อแม็กนะครับ เป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ ปี 2024 นะครับ สเปคยาง 19565 15 นะครับ ได้ยาง Bridgestone ปี 24 แบบดอกเต็มๆอ่ะนะครับ เหลือมากคุณผู้ชมนะ แบบนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนยางให้นะครับ เพราะว่ายางใหม่ขนาดนี้ยังไงก็คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ไฟหน้าเขานะครับได้เป็นไฟฮาโลเจน multi-reflector ครับ มาพร้อมกับไฟ daytime นะไฟลงไฟหรี่มาให้ในตัวหมดแล้วนะครับ ครบจบ คันนี้นะครับกระจกเดิมนะครับ เดิมๆนิสสันครับ แปลว่าคันนี้ไม่เคยเปลี่ยนกระจกไม่เคยโดนชนมาแน่นอนนะครับ กล้องด้านหน้ามีมานะฮะตัวกระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถครับ มีไฟเลี้ยวในตัวพับปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ตัวกุญแจเนี่ยเป็น keyless ครับ push smart start entry นะครับ นะมี push smart ด้วยนะครับคันนี้สามารถปลดล็อกได้จากฝั่งผู้ขับแล้วก็ด้านข้างผู้ขับเลยนะครับ ได้เบาะผ้าครับคันนี้เบาะผ้าสวยๆครับ มีลวดลายนะครับสี ออกสีน้ำเงินนิดนึงนะครับ ตัดกับสีดำนะครับ ด้านในสวยเลยนะครับคอนโซลสีดำล้วนหมดนะครับพวงมาลัย multifunction เดี๋ยวผมไปลง detail ให้ฟังนะครับ ด้านในขออนุญาตพาชมโครงสร้างตัวรถก่อนนะฮะเดี๋ยวเก็บแกะยางให้ดูนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ค สปอร์ตเม็ดอาร์คครับเรียงเม็ดนะฮะระยะห่างเท่ากันเดิมๆโรงงานนะครับ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊นะครับ ไม่มีร่องรอยการตัดต่อตัวรถใดๆนะครับ โครงสร้างตัวรถเดิมทุกจุดครับคันนี้ไมล์แค่30,000โลนะคันนี้คุณผู้ชมไมล์น้อยมากๆนะครับ body ครับซ้อนกัน 3 แผ่นแบบนี้เดิมๆโรงงานแน่นอนถูกตอกด้วยสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับ ตัวน็อตเสาบีนะครับ ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับ ทั้ง 2 ด้านเลยนะครับ ด้านบนด้านล่างนะครับพรมเพิ่มต่างๆ ใหม่หมดเลยนะครับ ด้านล่างมีพรมกระดุมหรือเปล่ามีพรมกระดุมมาให้นะครับ เจ้าของเก่าติดพรมกระดุมมาให้ด้วยนะครับ ตัวรถเนี่ยใหม่กิ๊บครับ เดิมๆนะครับนิสสันทุกบานนะครับ กระจก เดิมทุกบาน ด้านหลังนี่ครับห้องโดยสารเนี่ยกว้างมากนะครับ พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยกว้างมาก ถ้าเทียบกับพวกเกรด Vios หรืออะไรแบบนี้นะ ด้านหลังก็มีพรมกระดุมมาให้เหมือนกันนะครับ เป็นพรมกระดุม 3D นะครับ ด้านหลัง belt ต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ เบาะด้านหลังก็นุ่มๆนะ นุ่มมากคุณผู้ชมนะครับ รองรับสรีระได้ดีเลยนะครับ ตัว body เนี่ยซ้อนกัน 3 แผ่นทั้ง 4 ประตูนี่ครับ สปอร์ตเม็ดอาร์คต่างๆ อยู่เหมือนเดิมครบๆครับ ไม่มีการตัดต่อตัวรถแน่นอนนะฮะจริงๆแล้วเรารับประกันโครงสร้างตัวรถนะครับ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำเล่มชำรุดสูญหายกับสีกอไม้นะครับ ถ้าเจอปัญหาพวกนี้เรารับซื้อคืน 100%เต็มจำนวนเลยนะครับ นี่กระดูกงูนะครับต่างๆ อยู่เหมือนเดิมครับคีบ robot นะฮะอยู่เหมือนเดิมนะนี่คือสภาพเดิมโรงงานแน่นอนนะครับไมล์แค่30,000โลนะคุณผู้ชมใหม่มากๆครับ สันเหลี่ยมตัวรถชัดเจนครับนะโป่งซุ้มล้อต่างๆ อยู่เดิมๆหมดนะครับ รถคันนี้นะครับดิสเบรกคู่หน้านะครับดรัมเบรกคู่หลังนะครับ ไฟท้ายนะครับ จะมีกรอบไฟท้ายมาด้วยนะครับโคมไฟเนี่ยใสๆเงาๆนะครับ แก้มด้านข้างแนบชิดสนิทกันนะครับ ไม่มีแยกมีปรินะครับ ด้านหลังนะ สวยงามนะครับโลโก้นิสสันนะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะโคมไฟเนี่ยใสๆเงาๆทั้งสองด้านเลยนะครับ เดี๋ยวผมมาเปิดฝากระโปรงหลังให้ดูนะ เดี๋ยวขอดูพาดูโครงสร้างตัวรถก่อนนะครับ แก้มด้านข้างฝั่งขวานะครับ ด้านหลังเนี่ยก็แนบชิดสนิทกันเหมือนกันนะครับ เส้นสายตัวรถชัดเจนหมดนะครับ เท่าที่ผมดูนะรอบคันเนี่ยยังไม่มีรอยบุบรอยบุ๋มรอยลักยิ้มใดๆนะครับ ผมเดินเช็คให้รอบคันแล้วนะครับหนึ่งรอบ ก่อนจะส่งมอบนะครับ ผมตรวจรถให้อีก 274 จุดนะครับ อีกหนึ่งรอบ แล้วผมรับประกันโครงสร้างตัวรถให้อีกคุณผู้ชมนะครับ ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ ถ้ารถไม่ดีจริงนะ เปิดมาไม่ได้ 26 ปีนะครับ ป่านนี้นะครับไม่มีสาขา 3 แน่นอนนะครับ ถ้ารถไม่ดีจริงนะ ยังไงคนเขาต้องมาแบบมีดราม่าแน่นอนนะครับ อันนี้เราแบบคุณภาพอยู่แล้วนะครับ มีบริการหลังการขายต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะ ถ้าใครชอบคันนี้นะครับ เข้าศูนย์นิสสันได้เลยนะครับ ประกันเครื่องเกียร์ 1 ปี 20,000 โลครับคีบโรบอทเดิมๆอยู่นะครับ กระดูกงูต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ ถ้ารถมีปัญหานะ เอาเข้าศูนย์นิสสันได้เลยนะครับ เดี๋ยวแถมประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ1ปี 20,000 โลนะครับ พร้อมประกันช่วยเหลือฉุกเฉินด้วยนะครับ1ปีนะเอาไปแบบคุ้มๆจุกๆเลยนะครับ แก้มด้านข้างต่างๆนะครับ เดิมๆสนิทครับ เดี๋ยวมาดูสปอตเม็ดอาร์คฝั่งนี้ครับ เรียงเม็ดเดิมๆครับ ไม่มีการถูกกลบด้วยสีโป๊นะครับ เราไม่มีร่องรอยการตัดต่อตัวรถใดๆนะครับ เดิมทุกจุดคันนี้ นะฮะ ไมล์แค่30,000โลคุณผู้ชมจะไปทำอะไรนะ แล้วรถปี 2024 ด้วยนะครับ ปีเกือบล่าสุดเลยนะครับปีล่าสุดเลยแหละนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูด้านหลังนะครับเดี๋ยวดูหัวน็อตเสาบีก่อนนะครับหัวน็อตเสาบีตัวนี้ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับทางด้านบนด้านล่างนะ สติกเกอร์ความดันลมยางต่างๆ อยู่เหมือนเดิมนะครับ มองกงมอกต่างๆ อยู่ครบๆนะครับ ตรงรุ่นนะบริษัทนิสสันมอเตอร์ไทยแลนด์นะครับ เป็น โลโก้ของนิสสันเลยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ไฟท้ายครับเดิมๆนะของนิสสันเลยนะครับ ไม่ได้ใช้สแตนเล่หรือว่าไทโคอิโตะนะครับ ถ้าเป็นแบรนด์รองนะ ก็จะใช้เป็นของเขาเลยนะครับ ไฟเฟยต่างๆ เขาก็จะผลิตขึ้นมาเองเลยนะฮะกระจกด้านหลังเดิมๆนิสสันครับ เซ็นเซอร์ละลายฝ้าต่างๆ ไม่มีฉีกมีขาดครับ ใช้งานปกตินะ ตัวหัวน็อตครับไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับ หัวน็อตที่ฝากระโปรงท้ายนะครับ ไฟท้ายนิสสันทุกดวงนะครับ ตรงรุ่นครับ เดี๋ยวลองจิกเล็บ เอาเล็บจิกนะครับซีลให้ดูนะครับเนี่ยคือซีลเดิมๆฝากระโปรงเดิมๆนะครับรูระบายอากาศนะครับรูกลมคมสวยทุกรูนะครับ ตัว พรมตรงนี้นะครับ เป็นสักหลาดเนี่ยยังใหม่ๆนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะครับรางน้ำนะครับสปอร์ตเมนอาร์คเห็นชัดๆครับ ไม่มีรอยปริรอยแยกนะครับ รอยเชื่อมแก้งานใด ๆนะครับ ทั้งสองด้านเหมือนกันหมดเลยนะครับ ซ้ายขวา ไม่มีรอยเชื่อมรอยแก้งานนะครับ ด้านในนะครับ ห้องเก็บสัมภาระเนี่ยเยอะมากนะครับ เดี๋ยวมาดูคานด้านหลังนะครับ คานด้านหลังใหม่ๆเงาๆนะครับ แล้วก็ตัวสปอร์ตเมนอาร์ต่างๆนะครับ เหมือนเดิมครบๆนะครับ ไม่มีการแก้อะไรใด ๆ นะ เดี๋ยวมาดูชุดล้ออะไหล่หน่อยนะครับ ล้ออะไหล่นะครับ มีล้อกระทะมาให้หนึ่งวงนะครับ ก็สภาพยังไม่ได้แตะพื้นโลกเลยนะ ยังมีเส้นอยู่เลยนะครับ นี่คือสภาพเดิมๆนะครับบล็อกล้ออะไหล่เนี่ยใหญ่มากคุณผู้ชมนะครับ คือสามารถใส่เครื่องมือเพิ่มเติมเข้าไปได้อีกเยอะเลยนะครับ จริงๆเครื่องมือ standard เรามีมาอยู่แล้วนะครับ ก็มีแม่ลงแม่แรงต่างๆนะครับ อุปกรณ์เปลี่ยนยางฉุกเฉินเนี่ยมีมาให้อยู่แล้วนะครับ แต่บางคนอาจจะพกอะไรอะไรเพิ่มเติมก็ใส่เข้าไปได้อีกนะครับ กว้างมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูซีลทางมะพร้าวนะครับ สีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะฮะทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเลยนะครับ แบบนี้คือเดิมแน่นอนนะครับ ไม่เคยทำสีกลับสีมาแน่นอน พรมสักหลาดด้านหลังเนี่ยยังสีดำสนิทอยู่เลยนะครับดำเงาๆอยู่เลย ไม่มีรอยด่างรอยฉีกขาดใดๆ ใช้งานปกติครับ ประมาณนี้ครับด้านหลังนะ ใหม่ๆเงาๆครับ ไม่มีร่องรอยบุบรอยบุ๋มรอยรักยิ้มใดๆทั้งคันเลยนะครับ ผมเดินตรวจให้หมดแล้วนะครับ สบายใจได้เลย ไมล์แค่ 30,000 โลนะ ใครกำลังจะไปออกป้ายแดงนะครับ ลองมาดูคันนี้ก่อนนะครับ ไมล์น้อยมากเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะครับ กับ Almera 1.0 ตัว EL นะครับ รถปี 2024 นะครับ ปีล่าสุดเลยนะครับ เลขไมล์แค่ 30,000 โลเท่านั้นนะครับ ใช้งานน้อยมากๆเนี่ยเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องให้ฟัง ชึ่งเดียวติดครับ นี่คือเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายเลยนะครับ เครื่องอย่างฟิตเลย แล้วก็เครื่องเงียบมากนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ยินเสียงเครื่องสตาร์ทหรือเปล่านะครับ หรือว่าจะได้ยินเสียงเครื่องเจียปูนตรงนี้นะฮะอ่ะพวงมาลัยเนี่ยได้multifunction นะครับ แล้วฟังก์ชันเยอะมากนะครับ ด้วยความที่เป็นแบรนด์รองเนาะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวมาดูเลขไมล์นะครับ31,000 โลเท่านั้นนะครับ ใช้งานไปน้อยมากๆจริง ๆ นะครับ กล้องเครื่องต่างๆนะครับ กล้องด้านหน้าเนี่ยก็มาเดิมๆศูนย์เนาะมันเป็นเซ็นเซอร์ของเขานะครับ มีมาให้แล้วก็ตัวเครื่องเสียงวิทยุเนี่ยจะเป็นแบบ AM FM นะครับ แต่ก็จะมีพวกบลูทูธต่างๆเนาะแอร์ได้เป็นออโต้แล้วนะครับ ในตัวรุ่นนี้นะครับ พร้อมจอแสดงผลนะครับ เป็น LED นี่ครับ แล้วก็เกียร์คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้ครับ Engine Start นะครับ Push Smart Start เองที่เรียบร้อยกุญแจได้เป็นแบบ keyless ครับ สามารถสตาร์ทจากด้านนอกได้นะครับ แล้วก็เปิดฝาท้ายได้นั่นเองนะครับ คันนี้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตดูคู่มือนิดนึงนะครับ ดูรถมือสองดูคู่มือด้วยนะคุณผู้ชมนะครับ การดูรถมือสองเนี่ยนะขอดูคู่มือหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่แบรนด์รองเนี่ยเขาจะมีจะเป็นประวัติศูนย์นะ ส่วนใหญ่เนี่ยคู่มือต่างๆอยู่ครบๆนะครับ ขอดูหน่อยนะครับ สมุดนี่ไงประวัติศูนย์นะครับ จะมีให้ดูนะ ถ้าเป็นแบรนด์รองๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นพวกโตโยต้าหรือว่า Honda อะไรแบบนี้นะ อย่าง Toyota ก็จะต้องไปเช็คใน T-Connect นะครับ บางทีอาจจะไม่ได้มีเล่มบันทึกแบบนี้นะเดี๋ยวผมเช็คให้ดูนะครับ อันนี้ประวัติศูนย์แน่นอนนะครับ แบบนี้นะครับ วันที่ 25 ธันวานะครับ ปี 67 นะครับ เอาไปเข้ามาปลายปีที่แล้วนะครับ ก็ปลอดศูนย์ครับคันนี้ก็เรียกว่าดูแล maintenance ได้ดีนะครับ เพราะว่าไมล์มันแค่30,000โลนะครับ ก็คงจะไม่ได้เข้าไปใน maintenance บ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผมพาไปดูห้องเครื่องต่อนะครับ ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ หลังคาเนี่ยขาวมากคุณผู้ชม ไม่มีรอยยันรอยเจิมใดๆนะครับ บางนงบางแดดมีกระจกมาให้ปกตินะฮะเดี๋ยวพาดูห้องเครื่องหน่อยนะครับ คันนี้นะครับเครื่องยนต์นะครับ 1,000 นะ 1.0 ก็จะเป็น 999 ซีซีนะครับ เดี๋ยวพาดูขุมพลังหน่อยนะครับ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์โคตรใหม่คุณผู้ชมนะครับคันนี้ ขออนุญาตเปิดฝากระโปรงนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ใหม่กริบครับคันนี้หัวน็อตเนี่ยไม่มีการขันไขขยับนะครับ ไม่มีคราบของเหลวเยิ้มออกมาแล้วก็ไม่มีเขม่าวควันนะครับที่สำคัญเครื่องเงียบมากๆนะครับคันนี้ แต้มทรงแต้มสีต่างๆนะครับ อยู่เดิมๆครบๆเลยนะครับ แต้มสีโรงงานนะฮะหม้อนงหม้อน้ำต่างๆนะครับ เหมือนเดิมหมด คันนี้ 999 ซีซีนะครับ 100 แรงม้านะครับ 100ถ้วนๆเลยนะครับ ได้เป็น100ม้านะครับ เบ้าโช้คนะครับ ซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่แบบนี้นะฮะไม่มีรอยเชื่อมรอยแก้ใดๆนะครับวัสดุทุกอย่างใหม่กิ๊บๆหมดเลยคุณผู้ชมนะครับ ใหม่มากๆ เดี๋ยวไปดูโครงสร้างตัวรถครับ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีการขันไขขยับนะฮะทั้งด้านในด้านนอกเลยนะครับ ใหม่มากๆคันนี้เช้งเลยคุณผู้ชมนะฮะ เนี่ยซีลเดิมๆหมดฝากระโปรงเดิมๆนะครับฉนวนกันความร้อนนะครับ ยังเงาๆอยู่เลยนะไม่มีตกท้องช้างครับ ฝากระโปรงเดิมๆนะครับ รูระบายอากาศต่างๆ รูกลมคมสวยนะครับ ทั้งสองด้านเหมือนกันนะครับ หัวน็อตไม่มีการขันไขขยับเหมือนกันทั้งด้านบนด้านล่างเลยนะครับ แก้มด้านข้างฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะครับ ไม่มีการขันไขขยับนะ เดิมๆหมดเลยทุกจุดครับ ไฟหน้านะครับ เดิมๆของศูนย์นิสสันเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยว่าแบรนด์หลักๆ เขาจะใช้เป็นสแตนเล่กับไทโคอิโตะนะครับ แต่ถ้าเป็นนิสสันหรือว่ามาสด้าอะไรแบบนี้มาสด้าบางทีก็ยังใช้ไทโคอิโตะเลยนะครับ แต่แบรนด์รองๆส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นแบรนด์ของตัวเองนะ แล้วตัวเนี้ยดูง่ายมากคุณผู้ชมคานด้านหน้าของเขานะครับ ถ้าเคยชนหนักมานะ หัวน็อตต้องมีการขันไขขยับที่คานแน่นอนนะฮะแต่คานเนี่ยยังเดิมๆทุกจุดครับ แต้มทรงแต้มสีต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะเนี่ยแล้วสีแบบใหม่มากคุณผู้ชมเหมือนเพิ่งจะออกมาจากโรงงานเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับเดิมๆนะ มีโลโก้นิสสันหมดเลยนะครับสติกเกอร์เตือนต่างๆ อยู่เหมือนเดิมครบๆนะครับแต้มทรงแต้มสีต่างๆ อยู่ครบๆครับ ได้ไป100ม้าเลยนะคันนี้ถือว่าคุ้มค่ามากแล้วก็เครื่องยนต์เนี่ย ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ประหยัดน้ำมันเข้าไปอีกนะฮะแบตเตอรี่เนี่ยเราเช็คให้หมดนะครับ สบายใจได้เลยนะครับ ออกรถกับต้าเนี่ยครบจบที่เดียวไม่ต้องไปไหนต่อแล้วนะครับ คือออกรถที่ผมเนี่ยผมเอารถไปเช็คนะครับ ยาง ช่วงล่างแบตเตอรี่เปลี่ยนถ่ายของเหลวตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้นะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกต่างๆ เปลี่ยนให้หมดนะครับ ไม่ต้องไปไหนต่อแล้วนะบางคนซื้อรถมือสองไปแวะถ่ายน้ำมันเครื่องอีก หรือว่าไปแวะเปลี่ยนยางอีกนะครับแต่กับเราเนี่ยคือครบจบแล้วที่เดียวนะครับ แล้วคุณผู้ชมขับรถกลับบ้านไปต่างจังหวัดไปเที่ยวต่อได้เลยนะครับ หรือว่าขับกลับต่างจังหวัดรถไปมีปัญหานะครับ ยางแตกน้ำมันหมดนะครับ อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเรามีบริการฉุกเฉินช่วยเหลือท่านตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่เว้นวันหยุดเทศกาลหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรใดๆนะครับ ช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับ มีรถสไลด์นะครับ มี บริการช่างนะครับ ไปช่วยเหลือท่านตลอดเวลานะครับ ถ้าสนใจนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ1ปี20,000โลที่ผมบอกเลย ว่ารถเนี่ยมีปัญหาเอาเข้าศูนย์นิสสันได้เลยนะครับ ประวัติศูนย์ครับคันนี้มือเดียวจากป้ายแดงนะครับ ไมล์แค่30,000โลนะครับ กับ Nissan Almera 1.0EL คันนี้นะครับ ไมล์30,000โล ปี 24 ครับ 439,000 บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,000 กว่าบาทตลอดสัญญาครับ พนักงานประจำนะครับรัฐวิสาหกิจนะครับ ออกได้สบายเลยนะครับ คันนี้นะผมขอคนที่เงินเดือน 16,000 ขึ้นไปนะครับ ออกคนเดียวได้เลยนะครับ สนใจนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลย 0623947748 นะครับ เบอร์โทรนี้ add ไลน์ขึ้นนะครับ ใครไม่สะดวกเดินทางมาที่กรุงเทพนะครับ บริษัทเพชรยนต์กรุงเทพนะครับหนองจอกสุวินทวงศ์นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ add ไลน์ต้ามาเดี๋ยววิดีโอคอลดูรถตัวจริงกัน แต่คันนี้ใหม่วิ้งทุกจุดเลยนะครับ เท่าที่ผมดูนะ แต่ถ้าใครอยากดูตรงไหนเพิ่มเติมนะครับ ตรงไหนที่ต้ายังไม่ได้ลงรายละเอียดนะ add ไลน์ต้ามาแล้ววิดีโอคอลขอดูตรงไหนตรงไหนได้หมดเลยนะครับ บอกต้าได้นะเดี๋ยวต้าพาดู ถ้าถูกใจนะครับ เดี๋ยวส่งไฟแนนซ์ไปจัดให้ที่บ้านนะครับ ถ้าผลอนุมัติแล้วไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเอง เดี๋ยวต้าส่งรถสไลด์ไปให้นะครับพี่แต่งตัวหล่อๆสวยๆรอรับรถที่บ้านได้เลยนะครับ แล้วถ่ายรูปนะครับลงโซเชียลนะครับอย่างหล่อคันนี้ผมบอกเลยนะครับ ถ้าสนใจนะติดต่อต้ามาได้เลยสำหรับใครที่สนใจนะครับรถราคาถูกแล้วก็คุ้มค่าแบบนี้นะครับ หรือว่าคุณภาพเกรด A แบบนี้นะครับ ติดตามช่องนี้ไว้นะครับ ต้ารถราคาถูกน่าใช้นะครับ เดี๋ยวมีรถเข้ามาอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอรีวิวคันนี้ประมาณนี้นะครับ อยากดูอะไรเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์ต้ามาโทรหาต้าได้เลยตลอดเวลานะครับ สนใจติดต่อได้เลยครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ